สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา ยายีชวนคิด ยายีชวนคุย วันนี้ยายีจะชวนคุยอะไรคะ ยายีจะชวนคุยในเรื่องของงานที่ยายีกำลังทำอยู่ก็คือ อ่านคำคม พระธรรมคำคมของพระครูบาอาจารย์ พระอาจารย์บุญรอดปริสุทธโธนั่นเองเจ้าค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ คุยกันเรื่องอะไรล่ะคะ ก็จะ อาจจะฟังดูแล้ว คำ หรือใดๆก็ตามเนี่ยอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง ยายีก็เลยจะมา ช่วยให้ ผู้ฟัง เข้าใจความหมายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน เขียนออกมาอย่างนั้น มีเหตุแล้วก็มีผลนะคะ อาจจะดูแล้วงงๆไปสักหน่อย เพราะไม่ได้ อยู่ในการเรียนซะโดยตรง แต่ก็เป็นแค่การรับสารนั่นเอง ทีนี้คำใดบ้างล่ะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านต้องการสื่อออกมาว่ายังไง อาจจะงงๆอยู่ เพราะคำที่พระครูบาอาจารย์พูดกับ มันจะอาจจะกลับกับโลกมนุษย์ เพราะอันนั้นคือคำของที่พระท่านทำมานะคะ ได้เขียนร้อยกรอง หรือว่าเป็นกลอน กวีที่ท่านว่านั่นน่ะ นะคะ ทีนี้มีคำใดบ้าง ยกตัวอย่างคำใดบ้าง ยกตัวอย่างคำว่า ทุกข์อยู่ เป็นอยู่ รู้อยู่ อาจจะ ฟังแล้วคำอาจจะไม่ได้ สอดคล้องกันซะทีเดียวกับประโยค อย่างที่ท่านได้ฟังมา ความหมายของท่านน่ะคืออะไรล่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทุกข์อยู่ ก็ตรงตัวนั่นแหละค่ะ คือว่าความทุกข์ ทุกข์เนี่ย คือสิ่งที่ทนได้ยาก มันจึงทุกข์ เมื่อทุกข์แล้วมันจึงขัง ก็อยู่กับสัมมสนญาณนั่นเอง อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกข์เพราะความไม่เที่ยง อนิจจังคือความไม่เที่ยง จึงทุกข์ตามมา และเมื่อทุกข์ตามมาก็เหนือการควบคุมใดๆของตนเองที่อยากให้เป็นไปได้ก็เป็นอนัตตาไป นั่นน่ะ คือคำว่าทุกข์อยู่ นั่นก็หมายความว่า เราอะทำให้ทุกข์มันอยู่ แล้วทุกข์เป็น ก็ทำให้ทุกข์เนี่ยมันยังดำเนินอยู่นั่นเอง ยังมีชีวิตอยู่ มันยังดำเนินอยู่ นั่นคือความหมายนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา รู้อยู่ คำว่ารู้ รู้นี้ มันไม่ใช่ความรู้ธรรมดาแบบที่ทาง มนุษย์ ของเราทราบกันนะคะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นน่ะมาเพิ่มเติม แล้วยายีก็จะเริ่มทำเป็นคำคำคำแบบเนี้ยออกมาเพื่อให้กับทุกท่านได้ฟังและเพื่อที่จะได้ฟังและเข้าใจง่ายนั่นเองเจ้าค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ ทุกข์อยู่คือทุกข์มันกำลังดำเนินอยู่ ทุกข์มันคือมันอยู่กับเราเลยอ่ะ มันยังไม่ถอยออกจากเรานะคะ ทุกข์เป็นก็คือมันยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ทุกข์เป็นนะคะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ ยายีชวนคิด ยายีชวนคุย สวัสดีค่ะ สาธุเจ้าค่ะ